รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแล้วก็ CD นะครับแล้วก็ Line In นะฮะต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาที่เครื่องนี้ได้เลยนะครับ ใช้เครื่องนี้เป็นตัว รองรับบลูทูธ หางปลาหรือว่าบลูทูธ Line In ได้นะครับ เป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ เป็นยี่ห้อ AIWA นะฮะตัวนี้ AIWA โมเดล CSD-30 ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เป็นตัวเท่าหม้อหุงข้าวนะฮะตัวนี้ สภาพสวยนะครับ เครื่องมีรอยบ้างนิดเดียวนะตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองงดดราม่านะครับ ใช้ไฟ 210 โวลต์บ้านเรานะครับ ด้านหลังก็มีช่องใส่ถ่านทั้งหมด 6 ก้อนนะฮะลังถ่านสะอาดเอี่ยมนะ เครื่องใหม่นะครับ เครื่องใหม่มากนะครับ เรียกว่า AIWA หม้อหุงข้าวแล้วกันสำหรับผมนะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้ซื้อไปพร้อมใช้นะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟที่แถมให้นะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม power นะครับเราจะ test ให้ดูละเอียดเลยปุ่ม power ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม volume นะฮะ อันนี้ระบบเทป ตรงนี้ระบบ CD หน้าจอ LED ติดชัดเจนมีไฟนะครับ ฟังก์ชันเลือกตรงนี้นะฮะจะมีปุ่ม ตรงข้ามกับ ปุ่ม power นะฮะจะมีปุ่มตรงนี้จะเลือกเทป CD Radio Line in นะฮะตรงนี้นะฮะดูตรงนี้นะครับ aux in นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ CD ก่อนนะครับ CD รองรับ Audio Disc นะครับ แผ่นก๊อปแผ่นลายแผ่นรอยอ่านตัวนี้ดูแผ่นรอยเยอะมากนะฮะอ่านได้ปกตินะฮะ อ่านดีนะครับอ่านดีนะฮะเครื่องสภาพสวยใช้งานเต็มระบบทุกระบบนะครับ ตัวเล็กนะไม่ได้กินพื้นที่มากนะฮะเสียงก็จะประมาณนี้นะ เครื่องนี้จะมีรู line in อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้แผ่นมันเป็นรอยอย่างมากเลยนะขออนุญาต next track ไป track 2นะครับ ตัวนี้เป็น volume ตัวนี้เป็นตัวจูน นะฮะเสียงก็จะประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ CD นะครับ อันนี้เป็นแผ่นก๊อปด้วยนะฮะเดี๋ยวทดสอบอัดจาก CD ลงเทปกด Play Record อัดจาก CD ลงเทปอาจจะอุปกรณ์ภายนอกอย่างเช่นโทรศัพท์นะครับต่อลงเทปได้อาจจะวิทยุลงเทปได้ ใช้หลักการเดียวกันเครื่อง Play บวก Record เหมือนกัน อันนี้อัดจาก CD ลงเทปนะครับ นี่ฮะแผ่นมันลอยเยอะนะครับ Next track นะครับ ถ้าแผ่นปกติก็จะอ่านปกติเลยนะฮะ ต้องขออภัยตัวนี้ test โดยการใช้แบบ แผ่นลอยเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแผ่น CD ก็จะประมาณหนึ่งประมาณนี้นะฮะก็ test เบื้องต้นนะครับ อ่านทุกอย่างเร็ว อันนี้จะลองเป็นแผ่นแท้ดูนะครับ CD อ่านทุกแผ่นนะแผ่นก๊อปแผ่นรอยอ่านนะครับ แผ่นก๊อปเนี่ยแผ่นก๊อปนี้ลายเยอะมากนะครับ กด play นะฮะ ตัวนี้จะติดลิขสิทธิ์หน่อยจะขอฟังแค่ intro นะฮะ กด stop พอตั้งโปรแกรมทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวไปโหมดเทปนะครับ ที่ฟังที่เราอัดเมื่อกี้นะฮะ กดฟังก์ชันตรงนี้นะฮะเลือกฟังก์ชันนะครับ กดซ้ายกดขวาเต็มระบบเลยนะครับ ระบบเทปนะครับ นะฮะ ไม่รู้อยู่ช่วงไหนนะครับ ขั้นตอนต่อไปขออนุญาตอัด line in เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะช้านะครับ ใครที่จะฟังเพลงทุกอย่างกอไปด้านหน้าเรื่อยๆนะครับ AUX นะฮะ เราก็มาเสียบด้านข้าง นะครับ เปิดจากตรงนี้ เปิดจากอุปกรณ์ภายนอกนะ ลูกค้าเปิดจากโทรศัพท์นะ ผ่านสาย AUX 3.5 หรือว่า อุปกรณ์บลูทูธที่เป็นสาย AUX อย่างเงี้ย เอามาทำตัวนี้เป็นเครื่องบลูทูธได้นะครับ ทดสอบอัดนะ กด play กด record เหมือนกันนะครับ ลองในแท็กดู เครื่องสวยนะฮะ มีหูหิ้วนะครับ ทุกอย่างเหมือนหม้อหุงข้าว เท่าหม้อหุงข้าวเล็กเลยนะครับ ตั้งไม่ได้กินพื้นที่นะครับ เครื่องสภาพใหม่ด้วยนะครับ ใช้งานได้ครบนะครับ pause ดูระบบ line in pause นะครับ ตัวต่อไปเป็นเทปนะ ลองฟังดู ที่อัดเมื่อกี้ นะที่ชาร์จเมื่อกี้นะ line in ถอดแล้วนะครับ ต่อไประบบวิทยุนะครับ Radio มันจะเขียนว่า Radio นะฮะ จูนขึ้นตรงนี้นะครับ เลขขึ้นอยู่ตรงนี้ รับได้ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ รับได้หมดนะครับ FM AM นะ เริ่มมาด้านขวาจะเป็น FM ด้านซ้ายจะเป็น AM อันนี้ AM นะครับ เริ่มมาด้านขวาจะเป็น FM ระบบอัดก็เหมือนเดิมนะ กด play กด record เหมือนกัน
อากาศทำไมคู่กัน มันน่าคิดนะ เพราะอิสลามไม่ได้ตัวคนเดียวนะ
โซนนิ่งด้วย
เทพธิดา
จะมีสถานะไฟบอก FM AM อะไรตรงนี้นะครับตัวคลื่นนะ
ไทยประกันชีวิต
อันนี้ไม่ได้ชักเสาขึ้นนะคลื่นก็รับดีเหมือนกัน
ภูมิใจนำเสนอ กบอ้วย กล้วยอบ มีนามีฟาร์ม
ต่อไประบบเทปนะครับ เทปก็กดมาที่คำว่าเทปนะครับ กด play
閉じれば
เสียงดีมากนะฮะ
浮かぶ笑顔、私が恋しい
รุ่นนี้จะไม่มีรูหูฟังนะครับ มีเฉพาะ line in นะครับ
パパが小さくとも
ระบบเทปเต็มระบบก็ซ้ายกับขวาเต็มระบบเลยนะครับ
幸せ私はパパ。
โอเคนะครับ test เบื้องต้นนะครับ เครื่องสภาพใหม่มากนะครับ มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ